นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นที่หมู่ สาม ตำบลช่องสแก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี โดยในบ้านเกิดเหตุอยู่ที่เลขที่ หนึ่งห้าสอง หมู่ สาม นะครับ โดยพบศพผู้เสียชีวิต นอนอยู่ภายในบ้าน ชื่อนายโจ๊กนะครับ สภาพศพก็ ถูกของมีคม ที่บริเวณศีรษะและก็ใบหน้านอนเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านนะครับ สำหรับผู้ก่อเหตุจากการสืบสวนทราบว่า คือนายเบียร์ ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านของนายโจ๊กนั่นเองนะครับ สำหรับประเด็นการสังหาร นายเบียร์สารภาพกับตำรวจ ว่านายโจ๊กเนี่ย มาเป็นชู้กับภรรยาของตนนะครับ นายเบียร์จับได้จึงเกิดความโกรธแค้นแล้วก็ ใช้จอบ แอบเข้าไปในบ้านในช่วงเช้าขณะที่นายโจ๊กหลับอยู่ แล้วก็ใช้จอบกระหน่ำตีจนนายโจ๊กเสียชีวิต แล้วนายเบียร์ก็ ไปทำงานตามปกติ แต่ตำรวจก็สืบสวน แล้วก็สามารถรู้ได้ว่านายเบียร์เป็นผู้ลงมือครับ ทั้งนี้ในเวลาต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กดดัน แล้วก็ทำให้นายเบียร์ต้องมามอบตัวนะครับ แล้วก็สารภาพว่าที่ลงมือไป เพราะว่าโกรธแค้น ที่นายโจ๊ก มาเป็นชู้กับภรรยาของตน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ นำตัวนายเบียร์ ทำแผนแล้วก็ส่งต่อยังพนักงาน สอบสวนสภ.เมืองเพชรบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ไปดูภาพเหตุการณ์ตอนทำแผนกันครับ
จอบสี่ใช่ไหมจอบสี่ใช่ไหม เข้าหน้าบ้าน เข้าหน้าบ้าน เข้าหน้าบ้านเข้าหน้าบ้าน เข้าหน้าบ้าน เข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมเข้าหน้าบ้านเลยเขาชี้เอา ไอ้น้องเบียร์อ่ะเดี๋ยวติดต่อไปนะ อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรอ่าติดต่อติดต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร พยายามห้ามใจ ผมก็ตี สองทีสองทีครับแล้วผมก็เดินออกมา
แค่สองทีแล้ว
ครับ แล้วก็เดินออกมาออกมาหน้าบ้านแล้วก็
จบไปล้างนะ
ไปล้าง
ไป
มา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  แท้ทำไมไม่บอก แม่งปล่อยให้กูโง่อยู่ได้
เก็บไหนเก็บตรงไหน
แต่ระวางไว้ไหน ต้องวางไว้
อ่ะวางแถวนี้ใช่ไหม
วางท่านี้ครับ
อ่า อ่า วาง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 ทำท่าวาง
ญาติกูแท้ๆไม่
ทำท่าวาง เอาวางอันนี้ใช่ไหมวางอันนี้นะ แล้วออกไปไหนหลังจากนั้น
แล้วผมก็เข้าหลังบ้านแล้วก็ ไปส่งลูกสาวกับ ไปกับแฟนส่งลูกสาวแล้วก็ไปทำงานต่อครับ
หลังบ้าน
ไปไปไปบ้านนู้นอีกไหม
ไม่ไม่ได้ไป
เข้าบ้านเข้าบ้านนะ
ผมก็เข้าวางเสร็จผมก็เข้าบ้านพอผมเข้าบ้านปุ๊บผมก็ ไปนี่เลย
ได้พูดอะไรไหม
ไม่ไม่ได้พูดอะไร
ไม่พูดนะจบ
นะเบสเข้าใจเลยนะนะเบส
แต่ไอ้
มึงก็น่าจะเย็นกว่านี้หน่อย
เอาไปเห็น
มันมันรับไม่ได้
เรื่องมาจากมันทั้งนั้นเดินมาแต่ก็เรื่องมาจากมันทั้งนั้น ก็เรื่องทั้งนั้นเลย จริงๆผู้ชายเขาเลิกแล้วมันไม่เลิกมันไม่เลิกผัวมันก็ไปฆ่าเขาเนี่ย ผู้หญิงมันไม่ยอมเลิก แล้วลูกมึงทำยังไงส้มกูอยากจะรู้ว่าลูกมึงทำยังไง กูสงสารลูกมึงไหม
สงสารเบียร์ก็สงสารแม่
ไอ้นายเบียร์ลงมาจากรถตำรวจแล้วแบบคุมมันมึงอย่างนี้แบบไอ้เหี้ยเราก็โอ้โห
เวทนามันนะ
เหตุจากมันทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ดูดิ